ของผู้หญิงเลยเพราะถูกสอนกันมาโดยสายวัดสายบาลีนะคะซึ่ง กลายเป็นระบบความสัมพันธ์เชิงอำนาจชุดใหม่นะคะแทนพื้นบ้านพื้นพื้นเมืองแบบไทย แต่พื้นบ้านพื้นเมืองแบบไทยนั้นเนี่ยสิ้นแม่เป็นสิ่งที่มีค่าสูงสุดนะคะของครอบครัว ยิ่งเป็นสิ้นเปื้อนเลือดแม่หมายถึงเปื้อนเลือดแม่ในขณะที่ แม่คลอดลูกแล้วแม่เก็บสิ้นนั้นไว้ให้กับลูกประจำตัวลูกทุกคนนะคะปรากฏว่า หญิงชายชาวไตแม้ในปัจจุบันซึ่งกำลังออกศึกอยู่ในขณะนี้นะคะ มีแนวรบจำนวนมากอยู่ในหลายเมืองขณะนี้เนี่ยค่ะ ก็ยังถือคลิป ถือเคล็ดนี้คือสิ้นเปื้อนเลือดแม่ นะคะคนไทยมี ความเชื่อเรื่องใจแม่ว่าใจแม่เนี่ยสูงมากสูงกว่าใจใครในโลกเมื่อใจคนมาฝังตัวอยู่ที่ใจแม่แล้วแม่จึงมีอำนาจสูงสุดไร้เทียมทานแม้กระบี่สองคมก็ยังไม่อาจสู้ได้ เวลาเรากล่าวถึง ผู้หญิงออกศึกนะคะเราก็คิดถึงพระศรีสุริโยไทยแต่ลึกซึ้งลงไปกว่านั้นเราควรเข้าใจว่าก่อนนี้ผู้หญิงเป็นแม่ทัพอย่างแท้จริงไม่งั้นคำว่าแม่ทัพไม่อาจเกิดขึ้นได้ และไม่อาจใช้มายาวนานจนถึงปัจจุบันได้ นะคะไม่เคยมีคำว่าพ่อทัพ นะคะแม่ทัพ นะคะแม่ทัพจริงๆเลย ทำไมจึงเป็นเช่นนั้นนะคะ เพราะว่าในสมัยปางด้ามนายคือก่อนที่จะถึงสมัยศักดินาคือปางด้ามนายก็คือปางที่ผู้หญิงเป็นใหญ่ matrilineal matriarchy ช่วงนั้นนะคะ ผู้หญิง ทำหน้าที่กระทั่ง เป็นควานช้าง มีวิทยาอาคมคือเป็นมดเป็นหมอผู้หญิงเป็นมดเป็นหมอนะคะนะคะ ในวิทยาเราลองไปอ่านดูแม่มดเนี่ยนะคะเป็นผู้หญิงนะคะ เมื่อยามขาดแคลนไพร่พลแรงงานแต่มีช้างอยู่ในป่ามากมายเพียงพอที่จะตีหนังวังช้างต้อนช้างเข้าพเนียดคล้องเอาช้างตัวดีนรลักษ์งามถ้วนมาทำเชื่องให้ออกศึกได้ศัพท์ตีหนังวังช้างยังปรากฏอยู่ในจารึกสุโขทัย ของพ่อขุนรามคำแหงถ้าเชื่อว่าเป็นของพ่อขุนรามคำแหง นะศัพท์โบราณนี้ยังอยู่ นะคะเพราะฉะนั้นคำว่าช้างเท้าหลังเนี่ยถูกเอามาตีความในชั้นหลังกลายเป็นความหลากเลื่อนเป็นนัยยะที่หลากเลื่อนที่เข้าข้างผู้ชายว่าผู้ชายออกหน้าแล้วผู้หญิงเป็นช้างเท้าหลัง ความจริงหาเป็นเช่นนั้นไม่โดยประวัติศาสตร์ก็คือผู้หญิง เป็นหางช้าง นั่งหลังช้างไม่ขี่คอช้างแต่เป็นควานช้าง นะคะ แล้วบางครั้งผู้หญิงก็ขึ้นขี่คอช้างแล้วก็ชนช้างด้วยตัวเองจิตรกรรมฝาผนังวัดจำนวนมากนะคะในล้านนามีประจักษ์พยานของสิ่งเหล่านี้นะคะผู้หญิงขี่คอช้างแล้วก็ชนช้างด้วยตนเองนะคะ จากความเป็นแม่ทัพนะคะเป็นมดเป็นหมอนะคะ ความเป็นแม่ที่ใหญ่หลวงเนี่ยเชื่อว่ามันเป็นการยกระดับขึ้นสู่ระดับ จิตสำนึกทางสังคมเชิงอุดมการณ์ตรงนี้ต้องเข้าใจว่ามันไม่ใช่แค่อารมณ์ความรู้สึกมันไม่ใช่แค่ความเชื่อและไม่ใช่แค่จิตใจที่รักแม่แต่มันได้กลายเป็นความทดเทิดที่กลายเป็นความหมายเชิงอุดมการณ์ และนั่นคือที่มาของคำว่าเต้า นะคะ เต้าและเต๋าซึ่งดิฉันตีความว่า เตาอิซึมที่เชื่อกันว่าเป็นของชาวจีนนั้นเนี่ย มี จุดกำเนิดมาจากคำว่าเต้า คำว่าเต้าเต้านมเนี่ยค่ะเต้าคำเดียวกันกับคำว่าเต๋าความหมายเท่าเทียมกันเหมือนกันเพราะว่าในเตาอิซึมก็คือยกย่องเพศแม่เป็นใหญ่ นะคะใครอ่าน คัมภีร์เต๋าแล้วก็คงจะเข้าใจนะคะและหลายบทในนั้นพูดถึงอวัยวะเพศของผู้หญิงว่าเป็นยิ่งเป็นสิ่งที่ยิ่งใหญ่และเป็นธรรมชาติที่เป็นห้วงเหวลึกที่มีอำนาจมากมายนะคะที่จะดลบันดาลสิ่งต่างๆให้บังเกิดได้ให้เป็นไปตามภาวะวิสัยตามธรรมชาติได้ นั่นคือความคิดลัทธิเต๋า นะคะ ใครจะเชื่อดิฉันหรือไม่ไม่เป็นไรนะคะแต่สำนักคิดหนึ่งของเราเริ่มเกิดแล้วนะคะนักคิดทางเยอรมันเช่นคุณโอลิเวอร์แรนเชนก็เชื่อเช่นนั้นนะคะดิฉันก็เชื่อเช่นนั้น ท่านอาจารย์ฉัตรทิพย์นาถสุภา อ้อมแอมสักนิดแต่ท่านก็เชื่อเช่นนั้น ไม่พูดตรงแต่ว่าเขียนเอาไว้นิดๆนะคะเพราะฉะนั้นก็ขอท้าทายว่าให้ลองศึกษาต่อไปนะคะว่าทำไม คำว่าเต้าจึงสำคัญในสังคมวัฒนธรรมไทยและนี่คือสาเหตุที่ดิฉันตั้งชื่อการวิจัยชุดนี้ว่าเต้าตามไต เต้าทางไทยนะคะ ฉันขอลงท้ายว่าความน้อมนบธรรมชาติเชื่อในสิ่งที่ทั้งเห็นได้ด้วยตาและไม่เห็นได้ด้วยตาแต่เป็นระบบจักรวาลทัศน์ นิเวศสังคมนิยมมันก็คือสิ่งเดียวกันกับความเชื่อของชาวไตในลัทธิเต๋านะคะเพราะว่าชาวไทยถือว่าแม่เป็นผู้ให้กำเนิดรกของลูกในครรภ์แม่จึงมีฤทธิ์เดชมากกับลูกแม่มีอำนาจในการป้องกันลูกเมื่อมีสิ่งใดเกิดกับลูกก็เชื่อกันว่าขวัญของลูกไม่อยู่กับตัวจึงต้องเรียกขวัญกลับมา วิธีการเรียกขวัญกลับมาในที่นี้ของชาวไตก็คือ ชัดเจนในวิถีชีวิตประจำวันนะคะ แม่จะใช้ตีนซิ่นแม่ซึ่งแม่ไตนั้นเวลานุ่งซิ่นนะคะจะกรองเท้าแล้วก็ตีนซิ่นมักจะลากดินนะเหมือนไก่ลากหาง เป็นคำพังเพยด้วยไก่ลากหางนางลากซิ่นเจ้าฟ้าติดดินหลับตาลืมเมืองนะคะ แม่ ชาวบ้านทุกคนใช้ตีนซิ่นแม่กวาดเข้าประตูรั้วบ้านพร้อมกับขานชื่อลูกทีละคนทีละคนที่ออกไปเลี้ยงควายออกไปไถนาทำไร่นะคะถือเป็นเคล็ดทางสังคมไทยที่แม่ชาวไทยใหญ่ทำกันมาทุกครัวเรือนซิ่นแม่จึงเป็นภาพตัวแทนของสายใยห่วงหาอาทรเป็นสื่อสำคัญที่แม่ที่แม่ใช้เรียกหาลูกได้และนี่ก็คือสัญญาของการแสดงออกก็คือใช้ตีนซิ่นกวาดทางเข้าประตูรั้วเอาขวัญของลูกเรียกขวัญของลูกกลับเข้าบ้านนะคะยิ่งไปกว่านั้นก็คือ หนุ่มศึกหารสาวศึกหารทั้งหลายเนี่ยถือ ซิ่นเปื้อนเลือดของแม่ติดตัวไปรบและด้วยน้ำใสใจจริงนะคะลูกจะพกติดตัวเอาไว้โดยตลอดเพื่อให้ลูกสามารถเรียกหาแม่ให้มาช่วยได้ทุกเมื่อทุกยามไม่ว่าจะเป็นยามป่วยหรือคุ้มภัยเมื่อหรือบาดเจ็บ ลูกไตทั้งหลายล้วนเชื่อว่าจะปลอดพ้นทุกภัยพานในทุกกาล มีดหอกดาบหรือกระสุนปืนก็ทำอะไรไม่ได้ ซิ่นเปื้อนเลือดแม่ใช้ได้ไปตลอดชีวิตและซิ่นแม่คนไหนก็ใช้ได้กับลูก ของคนนั้นเท่านั้น ค่ะขอบคุณมากค่ะขอจบ ตอนนี้ก่อนนะคะเดี๋ยวพบกันใหม่ค่ะยังมีหน้าที่ต่อนะคะ